เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
ตอนนี้คุณผู้ชมยังชมรายการระเริงครัวอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้น้องลูกปัดพิมพ์ชนกกำลังจะเข้าครัวแสดงฝีไม้ลายมือการเป็นสาวที่เพียบพร้อมไปด้วยเสน่ห์ปลายจวักนะ
ค่ะ
คงจะกินลงนะคะ น้องลูกปัดว่าไหม
น่าจะ
น่าจะ
มีอาจารย์อยู่ใกล้ๆได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรสวยสักอย่าง ถึงแม้จะทำไม่อร่อย ผู้ชายทุกคนในโลกนี้ก็ต้องบอกว่าอร่อยมาก จริงนะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมไปดูก่อนนะครับว่าเมนูที่เตรียมมาในวันนี้คือแซนด์วิชญี่ปุ่นนั้นต้องใช้อะไรบ้างครับ ตอนนี้น้องลูกปัดก็เห็นแล้วนะว่าเครื่องปรุงมันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ
ค่ะ
ขนมปังเธอว่าหาซื้อยากไปคะ
ไม่ยากค่ะ
ขาสาหร่ายญี่ปุ่นซุปเปอร์เขามีขายเป็นกระปุกเป็นถุงไข่กุ้ง
ใช่ ค่ะ
ปูอัดซื้อมาก็มาฉีกฉีกลูกชิ้นชิกุวะเขาก็มีขายเป็นห่อๆไข่หวานนั่นก็ไม่ใช่เรื่องยากนะส่วนแตงนี่ก็เป็นแตงญี่ปุ่นหรือจะเป็นไม่มีอะไรเลยแตงกวาก็ได้
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาช่วยกันทำนะ
ค่ะ
น้องลูกปัดเอาขนมปังมา ต้องช่วยกันนะคะเผื่อเราไปเปิดร้าน น้องปัดแอนพี่ปุกแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะทาบางๆ อันนี้เป็นตายหอมมากเลย เป็นวาซาบิแบบ มัสเขาเรียกอะไรสลัดครีมรสวาซาบิ
อืม
มายองเนสวาซาบิมอลลี่ เห็นไหมกลิ่นหอมเชียว สลัดครีมมายองเนสแต่อันนี้เป็นมายองเนส
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทา2แผ่น เดี๋ยวน้องปัดก็ทำของน้องปัดเองบ้างนะ
ค่ะ
นี่อาจารย์ทำให้ดูต้นแบบ แต่เดี๋ยวของน้องปัดจะทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็ต้องอร่อยกว่า เธอรู้ไหมว่ามันมีคาถาเวลาทำกับข้าวด้วย
ยังไงอะคะ
ถ้าเธออยากจะทำให้เขากินเสร็จแล้วเขาหลงไหลในน้องลูกปัดก็ไม่อยู่ใกล้อาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้ว ก็จะสอนเสน่ห์ก้นครัวให้กับเธอ
ค่ะ
ใครมาถึงเขาก็อยากได้ตำรับนี้นะ เนี่ยถ้าพี่ไม่รักน้องลูกปัดจริงพี่ไม่ให้หรอก
ขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่า
ยังไงอะ
เวลาเราทำอะไรให้ใครกินเนี่ย ถ้าเราสมมติเรารักผู้ชายสักคนหนึ่ง ตอนนี้เราก็ต้องนึกถึงหน้าผู้ชายคนนั้น
ค่ะ
เนี่ยนึกตลอดเวลาเลย
อาจารย์นึกอยู่เหรอคะ
นึกค่ะนี่นึกอยู่ค่ะหนูก็นึกตามไปด้วยสิคะ
อ่ะนึกแล้วนึกแล้ว
พยายามนึกนะนึกผู้ชายคนไหนก็ได้เอาไอ้ที่มันจะต้องโชคร้ายที่สุดนั่นนึกไป
ค่ะ
เสร็จแล้วหนูก็
นึกอยู่
หลงไหล หลงไหล กินก็ไปงูหัวไม่ขึ้นงูหัวไม่ขึ้น ท่องตลอดเวลา หลงไหลหลงไหลหลงไหล งับเข้าไปสลายจะพันจิตพันใจมัน งูหัวไม่ขึ้น งูหัวไม่ขึ้นขออะไรก็ต้องได้ ขอให้ความรักยืนยาวเหมือนเส้นปูอัด ท่องไปตลอดเวลานะคะ ท่องไปตลอดเวลางูหัวไม่ขึ้นงูหัวไม่ขึ้น ไข่กุ้ง เม็ดเล็กเม็ดน้อยกินเข้าไปเสร็จซุกไซเข้าไปอยู่ในหัวจิตหัวใจคิดถึงฉันตลอดเวลา งูหัวไม่ขึ้นงูหัวไม่ขึ้น เขาจะไปประเทศไหนไปจังหวัดไหนจะต้องมีของฝากให้เราตลอดงูหัวไม่ขึ้นงูหัวไม่ขึ้นงูหัวไม่ขึ้น โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ประมาณนี้เลยอะค่ะ
โอเค
นะ แล้วก็ มาวางซะ ลูกปัด
ค่ะ
เสื้อเธอดำกลิ่นไหม้มากเลยนะจากเสื้อเธออะ
ไม่ใช่กลิ่นเสื้อหนู
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่กลิ่นเสื้อค่ะอาจารย์
คุณพระคุณเจ้า
ควันขึ้นแล้ว
ควันขึ้นเลยเหรอแซนด์วิชก็ต้องมีฟันขึ้นอยากต้องถึงสุก
เหรอคะ ใช่เหรอ
โอ้ตายซ่อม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  ตายแล้ว โอ้
ทานได้นะคะอาจารย์
ยตายแล้ว เกรียมไปหน่อยความรักของพี่สุกงอมเชียวนะคะ
สุกจนเกรียมเลยนะคะอาจารย์
อุยตายแห้งไปนะนี่ประเดี๋ยวน้องลูกปัดทำเองอย่าให้แห้งขนาดนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวหั่นออกมาดู นี่เห็นไหมข้างในมันก็จะมีไส้เห็นไหมนี่ไงมีไข่หวานมีสาหร่ายญี่ปุ่นมีไข่กุ้งไหนดมสิ
อืม หอม
เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
หอมค่ะ
โอ้ยตายแล้วโอเคถ้างั้นเดี๋ยวน้องลูกปัดทำได้ไหมคะค่ะค่ะเอาลงมือป้ายต่อเลยค่ะเอาเร็วทำเดี๋ยวอันนี้อาจารย์จัดการเดี๋ยวไปเอาจานมาให้นะคะหนูทำตรงนี้นะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมเนี่ย
แต่ถ้าเธอเปิดร้านฉันว่าเธอต้องขี้เหนียวมากเลยน้องปัดใส่อะไรนิดนิด
หนูไม่แน่ใจว่า
ถ้าทางเธอจะเค็มนะคะ
หนูไม่แน่ใจว่าแบบ
ใส่แบบพอตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะ ไข่กุ้ง เปิดเครื่องรอเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ประกบ2แผ่นสาหร่ายญี่ปุ่นยังไม่ได้ใส่เลยนะคะเธอจะขี้โกงอีกแล้ว
ลืม หยิบ
หยิบแบบ เหมือนเธอหยะแหยงอะ
ไม่แหยงไม่ได้แหยงนะ
แต่กลัวไม่สะอาดใช่ไหมคะ
ใช
ว้าย่ปัดเธอยังไม่ได้ล้างมือใช่เปล่า แม่เจ้า ฉันน่ะล้างแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย โอเคประกบนะคะอ้าวทำอีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งเร็วๆอันนี้วางไปก่อน มันต้องได้4แผ่น2คู่แล้วปิดฝาทีเดียว แงบไปเลย กลิ่นออกเลยควันขโมงอีกแล้วฉันละใจไม่ดีอุ้ยรอด
หอมมาก สวย
สวยอาของเธอก่อนละกัน
กำลังเหลืองเลย
กำลังดีเลยนะ
อุ้ยน่าทานมากเลยค่ะ
อ่ะอุ้ยอุ้ยร้อนอ่ะอ่ะ ค่อยๆจับหั่นครึ่งอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวปลายอันเย็นๆของเรา ไม่ใส่ไม่ตัดขอบ ได้ไหม สงสารจังเลยอ่ะปาดมามือไม้ถอไม่มีแรงหรอเรา อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูเนื้อข้างในซิเป็นยังไงบ้างดีไหม
ดีค่ะ
อุ้ย ฉันว่า ไส้แตก อ่ะโอเคโอเคขอโทษอุยตายสีสวยดูสินี่น่าทานนะอ่ะโอเคระวางอันนี้อันหนึ่งให้ดูสีสวยดูมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
ค่ะ หอมมาก ค่ะ
อันนี้ก็อ่ะวางชั้นนี้อ่ะตรงนี้ ดูสวยๆแล้วอันนี้ก็วางอย่างนี้
อืม
อ่ะ ตายแล้วนี่ถ้ายกมาเสิร์ฟนะอ่ะถือสิสมมติอยู่ปกติพ่อแม่เขาก็รู้เราทำอะไรไม่เป็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรออยากจะทำแซนด์วิชญี่ปุ่นให้ใครกินมากที่สุดในชีวิตคะ
ให้น้องสาวแล้วกันเพราะน้องสาวเป็นคนชอบทาน
จริงเหรอ
จริง
อะไรเธอลองบอกเขาสิเลยว่าเนี่ยฝีมือเธอนะอะไรบอกเขาเลยเร็วๆ
อ่ะ น้องปีนนี่ฝีมือพี่ปัดนะคะเดี๋ยวจะเอากลับไปให้น้องชิมที่บ้าน
<laughs>
น่าทานมาก
คงจะเหลือไปถึงบ้านหรอกนะคะ <laughs> คุณผู้ชมไปเดี๋ยวขอพักให้น้องปัดเขาชิมแซนด์วิชฝีมือเขาก่อนแล้วก็ปล่อยให้เขาทำเองเพิ่มเติมไปฝากน้องสาวเดี๋ยวเราไปล่ำลากันอีกมุมหนึ่งนะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com